ห่วงเล่นแต่โทรศัพท์อีกแล้ว เป็นหยังมึงคือบ่เบิ่งเอื้อยมึงเป็นตัวอย่างแด่นี่
ต้องเป็นเอื้อยแม่นบ่ จั่งถูก แล้วแม่สิมาห้ามพลอยเฮ็ดหยังในเมื่อแม่บ่ได้เห็นว่าพลอยเป็นลูกแม่เลย
ถ้าลองมึงกล้าก้าวออกไปลองมึงดู กูตีมึงอีกแท้
พลอยบ่สนอีหยังอีกแล้วแม่ แม่สิเฮ็ดหยังแม่เฮ็ดเลย แม่จ๋า
ป๊าด อีหลาได้เกรดสี่สุโตเลยติลูก พิมพ์นี่ เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวของเฮาเลยได้ลูก แม่ภูมิใจในตัวอีหลาหลายหลาย
ถ้าซั้น พิมไปล้างถ้วยก่อนเด้อแม่
จ้า ไปลูก
แม่จ๋าเกรดออกแล้วเด้ นี่ เกรดหนู
อีหยังนี่ ได้แค่สองจุดห้าเนี่ยนะ ที่หน้าที่หลังอ่ะก็ตั้งใจเฮ็ดให้มันดีกว่านี้เด้อเด้อบ่แม่นค่าแต่เล่นอยู่หั่นละ ไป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 หาล้างถ้วยล้างจานซอยเอื้อยมึงพุ่นน่ะ หัดเฮ็ดตัวให้มันมีประโยชน์กว่านี้แน่ เอาไป
เอ้า พลอย เป็นจั่งใดแหน่ เกรดออกแล้วบ่
แม่นแต่มันก็บ่ได้หลายส่ำเอื้อยดอก
เป็นอิหยังอีก ถูกแม่เปรียบเทียบอีกแล้วบ่
เอื้อยก็รู้ตั่ว
แม่เลาก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ อย่าไปคิดหลายเด้อ
ลูกรักจั่งเอื้อยน่ะ บ่เข้าใจดอก
พลอย แม่เลาก็รักลูกส่ำส่ำกันนั่นล่ะ
ก็คนที่ถูกรักน่ะ ก็คือเอื้อยไง เอื้อยก็เว้าได้ตั่ว
พลอย
เยี่ยม พลอย อยู่ไสกันนะไปซื้อยาสีฟันมาให้แม่จะเข้าได้ยาสีฟันหมดแล้ว
นี่จ้ะแม่พลอยซื้อมาให้แล้วพลอยรู้ว่าแม่น่ะจะต้องถามหาแน่นอนเลย
มันเป็นยาสีฟันอีหยังล่ะนี่
อ๋อ มันเป็นยาสีฟันจัมโบ้สมายจ้ะแม่
ยาสีฟันอีหยังบุนี่ไปหาซื้อมาทั่วทีบทั่วแดนจักมันดีบ่ดอก
ดีที่สุดในท้องตลาดเลยจ้ะแม่ ยาสีฟันตัวเนี้ยน่ะไผใส่เพิ่นก็ว่าดี ใส่ปุ๊บกลิ่นปากหายปั๊บเลยเพราะยาสีฟันตัวเนี้ยมันเป็นสูตรเข้มข้นพิเศษแม่ แถมนะ ใส่บ่โดนนะฟันก็ขาวขึ้นบ่แสบปากพร้อม
แล้วผู้ใดมาการันตีว่ามันดีล่ะฮะ ปะเทื่อกูใส่ไปแล้วปากกูเป็นอีหยังขึ้นมานี่ ผู้ใดสิรับผิดชอบเนี่ยฮะ
เป็นอีหยังกันแม่
โอ้ยก็น้องมึงนี่ล่ะจักแม่นไปซื้อยาสีฟันอีหยังมาให้กูใส่นี่
อันใดล่ะ
นี่
อ๋อ ยาสีฟันจัมโบ้สมัย
เอา อีหลาก็ฮู้จักติลูก
ฮู้จักแล้วเนาะแม่ ยาสีฟันตัวนี้น่ะ ดีที่สุดในท้องตลาดเลยเด้
แม่นอีหลีบ่
แม่นละเนาะแม่ เชื่อใจได้เลย
ถ้าพิมพ์ว่ามันดี มันก็สิดีอยู่นั่นล่ะ เดี๋ยวแม่สิไปใส่ลองเบิ่งเด้อค่ะสัน
จ้าแม่ ไปได้ของดีๆแบบนี้มาแต่ไสพลอย บอกเอื้อยแน่ เดี๋ยวรอบหน้าน่ะ เอื้อยไปซื้อให้แม่เล่า
ต้องเป็นเอื้อยแม่นบ่ จั่งถูก
พิมพ์พลอยกินขนมบ่นี่แม่เอาขนมมาให้
กินจ้าแม่
กินจ้ะแม่
เอา อีหยังน่ะพลอย ห่วงเล่นแต่โทรศัพท์อีกแล้ว เป็นหยังมึงคือบ่เบิ่งเอื้อยมึงเป็นตัวอย่างได้นี่ เวลาว่าง ก็ให้ฮู้จักอ่านหนังสือ หาความรู้ใส่เจ้าของแหน่ อันนี้แม่นอีหยังนี่ เรียนก็บ่เก่ง ยังมาห่วงเล่นแต่โทรศัพท์อยู่นี่ ถ้าคาแต่เล่นอยู่แบบนี้นะก็บ่ต้องโกงต้องกินมันแล้วขนมนี่ เอาให้คนที่เขาตั้งใจเรียนกินดีกว่าบ่ พิมพ์กินคนเดียวเลยบ่ต้องให้น้องมึงกินแล้วถ้าสิมาห่วงเล่นแต่โทรศัพท์อยู่แบบนี้
พลอย กินโลด เอื้อยบ่บอกแม่ดอก
ขอบคุณเด้อไอ้พิมพ์
เอื้อยขอโทษเด้อ เป็นความผิดเอื้อยนี่ล่ะ ที่มานั่งอ่านหนังสือข้างๆพลอย รู้แบบนี้นะ เอื้อยนั่งเล่นโทรศัพท์เป็นหมู่พลอยดีกว่า พลอยจะได้บ่ต้องถูกแม่ว่าแบบนั้น
เอื้อยพิมพ์บ่ต้องโทษเจ้าของดอก มันเป็นความผิดของพลอยนี่ล่ะ ที่สนใจแต่มือถือ ก็เลยเรียนบ่เก่งคือไอ้พิมพ์ไง
พลอยอย่าโทษเจ้าของเลย มันมีอีกตั้งหลายอย่างนะ ที่พลอยน่ะเฮ็ดได้ดีเลย
มีอิหยังที่พลอยเฮ็ดได้ดีอยู่ติ
พลอยเป็นคนน่ารัก อารมณ์ดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เป็นที่ฮักของหมู่ทุกคน นี่ล่ะ เป็นสิ่งที่พลอยเฮ็ดได้ดีเลย ต่างจากพี่ พี่น่ะ เข้ากับคนอื่นได้ยาก ชีวิตพี่ ก็เลยต้องอยู่กับหนังสือแบบนี้
มันก็ดีแล้วตั่ว ที่เอื้อยสนใจการเรียน แม่ก็เลยฮักเอื้อยไง ต่อให้พลอยน่ะเฮ็ดแนวอื่นดีส่ำใดน่ะ มันก็บ่สำคัญดอก เพราะสุดท้ายแล้ว แม่อะเลาก็ฮักไอ้พิมคือเก่านั่นล่ะ
พลอย
เออไอ้พิมโทรศัพท์มาพลอยขอไปรับสายก่อนเด้อ ฮัลโหลเจ้าของมีอิหยัง
มาหาเขาแหน่ เขาอยู่หน้าบ้านเจ้าของนี่
ฮะ เจ้าของมาเฮ็ดหยังก็เคยบอกแล้วว่าบ่ให้มา
เออน่ะ ออกมาหาเขาก่อนคราวหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว
เออเออเออเดี๋ยวออกไป เขาบอกแล้วแม่นบ่ว่าบ่ต้องมาหาอยู่เรือน เดี๋ยวแม่เลาเห็น
บ่มีไผเห็นดอกนะ เข้าไปหาเล่นบ่พลอย จั่งใดตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวเขาสิพาเธอแว่นไปสู่หม้องที่เธออยากไปเลย
เออ พอดีปิดเทอมนี่พลอยว่าพลอยสิอ่านหนังสืออยู่เรือนน่ะ
หมกมุ่นอยู่กับตำรา มันมีความสุขอยู่ติ ออกไปใช้ชีวิตแหน่เด้อ เขาน่ะรู้เดะ ที่เธออยากอ่านหนังสือน่ะ ก็เพราะว่าอยากชนะใจแม่แม่นบ่ มีความสุขอยู่ติ หึ นี่พลอย อย่าให้ผู้ใดมาบอกว่าพลอยควรสิเฮ็ดหยัง พลอยต้องเฮ็ดเอง คิดเอาเองว่าพลอยควรสิเฮ็ดอันใด เข้าใจบ่
ฮะ อีพลอยตัวนั้น แล้วมันเป็นผู้ใดนั่นน่ะ อย่าบอกเด้อว่านั่นเป็นผู้บ่าวมึง มึงนี่จังแม่นมันเขี้ยวคักเนาะ เรียนก็เรียนบ่เก่ง ยังสิมาหลอยมีผู้บ่าวอีก มึง มึงเจอกูแท้อีพลอย
ค่ะซั้นถ้าสมมุติว่าพลอยอยากออกไปเล่นทางนอกน่ะ เดี๋ยวพลอยสิบอกกันให้มารับเด้อ
ได้ครับ
พลอย มึงมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ คือบ่ไปหาอ่านหนังสือ
เออ คือว่า
อ่ะ ผมเอาหนังสือที่เคยยืมพลอยมาคืนนะครับแม่
กูบ่ได้ถามมึง พลอย มานี่เลย
แม่
มึงมานี่อีลูกบ่มักดีเฮ็ดโตทะเลทลายยังบ่แล้ว ยังมาหลอยมีผู้บ่าวอีก มึงคิดว่ามึงอายุเท่าใดมึงจะมามีผู้บ่าวแบบนี้ฮะ
เป็นอย่างพลอยสิมีบ่ได้แม่กะนี่มันชีวิตของพลอยพลอยก็อยากมีความสุขของพลอยบ้าง
อีพลอย เดี๋ยวนี้มึงกล้าเถียงกูเลยติฮะ
อุ๊ยแม่ มาถึงขั้นต้องตีกันเลยบ่
คนจังมึงอ่ะ บอกดีๆสอนดีๆมึงก็บ่เคยจำ มันต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะมึงจังสิเจอเอาจำเอา
เป็นหยังเป็นหยังพลอยเห็นอีหยังคือมันคือบ่เคยถือใจแม่เลย
ให้กูถามมึงแด เบิ่งมึงเฮ็ดแต่ละอย่างแด มึงเคยเฮ็ดอีหยังถือใจกูบ่เคยเฮ็ดอีหยังให้กูสำบายใจบ่
กะย้อนว่าพลอยมันแม่นเอื่อยพี่แม่นบอมันเลยเฮ็ดอีหยังบ่ถือใจแม่จักอย่างน่ะพลอยมันบ่แม่นลูกรักแม่ไงพลอยเข้าใจแล้วล่ะ ว่าแม่น่ะบ่เคยฮักพลอยเลยก็เพราะว่าแม่บ่เคยเห็นพลอยเป็นลูกแม่ตั้งแต่แรกเลยแม่นบ่โห แม่ตอบบ่ได้ขอบคุณเด้อแม่ ที่แม่อุตส่าห์อดทนฝืนใจเลี้ยงดูพลอยมาโดยตลอด
มึงสิไปไส
ก็สิไปจากบ้านหลังนี้ไง
กูบ่ให้มึงไป
และแม่สิมาหามพ่อเห็นหยังในเมื่อแม่บ่ได้เห็นว่าพ่อเป็นลูกแม่เลย
ถ้าลองมึงกล้าก้าวออกไปลองมึงดูกูตีมึงอีกแท้
พลอยบ่สนอีหยังอีกแล้วแม่แม่สิเฮ็ดหยังแม่เฮ็ดเลย
อีพลอย พิม เป็นหยังก็มาบังไว้แบบนี้ลูกเจ็บบ่
พลอย อย่าไปเด้อ แม่นะเราฮักพลอยบ่น้อยไปกว่าเอื้อยเลยเด้
คนที่ถืกแม่ฮักจังเอื่อยน่ะบ่มีวันเข้าใจดอก
เป็นหยังเอื้อยสิบ่เข้าใจ แม่น่ะเราฮักพลอย เป็นหยังเอื้อยสิบ่ฮู้
เอื่อยก็มีแต่บอกว่าแม่ฮักพลอยแม่ฮักพลอย เอื่อยก็บอกแบบส่งๆไปจังสันเผื่อให้พลอยมีความหวังอ่ะ เอื่อยก็รู้ว่าแม่เราไม่เคยเห็นพลอยเป็นลูกเลย
บ่แม่น กูบ่เคยหักมึงน้อยก็เอ่ยมึงเลย กูพยายามประคบประหงมมึงมา ก็ย้อนว่าบ่อยากให้มึงออกนอกลู่นอกทาง กูบ่อยากให้มึงหลงผิดจนเสียอนาคต กูบ่อยากให้มึงมาเสียใจ ก็จังตอนที่กูถึกพ่อมึงถิ่ม เพราะกูรู้ว่าการที่ถึกถิ่มอยู่คนเดียวอ่ะ มันเสียใจส่ำใดแล้วตอนนี้ กูก็เหลือแต่พวกมึงสองคนนี่ แล้วบ่ให้กูเป็นห่วงมึงอ่ะ ที่กูเป็นห่วงผู้ใด แล้วถ้าการที่กูเป็นห่วงมึงแบบเนี้ย เฮ็ดให้มึงอึดอัด เฮ็ดให้มึงลำบากใจ มึงสิไปใส่มึงก็ไปเลย มันบ่มีแม่คนใดที่สิบ่ฮักลูกดอกลูกเอ้ย ถึงลูกสิเก่ง ลูกสิโง่ ลูกสิเป็นจั่งใด แม่ก็ยังฮักลูกคือเก่า มึงจำไว้
ก็แสดงว่า พลอยเข้าใจผิดมาโดยตลอด ที่ผ่านมาพลอยคิดว่าแม่บ่ฮักพลอย พลอยพยายามเป็นคนที่ดี เพื่อแม่ แต่พลอยก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังแม่คือเฮ็ดกับพลอยแบบนี้
แม่ขอโทษอีหล่าเด้อ ต่อไปแม่สิบ่ใช้วิธีนี้อีกแล้ว
พลอยขอโทษแม่เด้อ และพลอยก็ขอโทษเอื้อยพิมพ์นำ แล้วก็ขอบคุณเอื้อยพิมพ์ที่มาห้ามพลอยไว้ บ่ซั้นถ้าพลอยออกจากบ้านมื้อนี้ไปพลอยก็คงเสียคนแล้วล่ะ
บ่เป็นหยัง จั่งใดพลอยน่ะก็เป็นน้องเอื้อยคือเก่า ฮักกันเนาะ
อ้อมกอดบ้านเกิดแห่งนี้ ที่พาเรามาพบเจอ บ้านเฮาอบอุ่นเสมอ พร้อมให้เธอมาอยู่ด้วยกัน มีเพื่อนมีญาติพี่น้อง พวกพ้องสายเลือดเดียวกัน ลูกอีสานอย่างพวกเฮานั้น บ่มีวันลืมบ้านเกิด โอ้ อืม